สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่เกม Fruit of the New World จากทางค่าย X7GAME ตอนนี้ผมทางเกมนะครับผมได้ทำการแจกนะครับผมกล่องเลือก ลูฟี่เทพนิกะ แล้วก็ โซโลเนาะร่างอซูร่านะทุกคนนี่เลยนะครับ เห็นไหม เลือกได้นะครับผมแค่1ตัวเท่านั้นโอ้โหเสียดายมากนะครับผมมันแจกแค่1กล่องเนาะหาได้จากไหนใช่ไหมผมกล่องอันนี้เนาะ หาได้จากการกรอกโค้ดครับทุกคนนี่เลย โค้ดที่เป็นเกมกล่องของขวัญครับ รหัสของขวัญครับผมนี่จะเป็นพวกโค้ดพวกนี้นะ ให้เรามากรอกตรงนี้ บริการรหัสแรกครับผมเข้ามากรอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโค้ดพวกนี้เนาะ มันมีหมดอายุด้วยนะครับผมใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้เข้ามากรอกด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดนะครับผม ไอเทมดีมากนะแล้วก็มารับที่ซองจดหมายเนาะเห็นไหมมันจะแจกนะครับ แล้วก็มันจะแจก เป็น กล่องอันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น skin นะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครเนาะเป็นพวก skin นะครับเห็นไหม หนวดขาวนะครับผม วงหนวดขาวเนาะกราฟนะ มาโก้นะครับแล้วก็ไคโดนะมันแจกนะ ไม่แน่ใจเป็น skin นะผมขออนุญาตเลือกหนวดขาวดูแล้วกัน
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
น่าจะเป็น skin นะครับ skin แน่นอนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกันดีกว่านะ นี่เห็นไหม แจกลูฟี่เทพนิกะแล้วก็โซโลเนาะร่างอซูล่านะทุกคน นี่เลยร่างนี้ นะครับแล้วก็แจก ลูฟี่นี่เทพนิกะครับผม หายากมากนะในเกมนะทุกคน ได้จากการเติมเงินนะถ้าเติมเงินก็เป็นหมื่นนะครับ2ตัวนี้นะ โอเคผมเลือกเป็นเทพนิกะแล้วกันลูฟี่เทพนิกะนะโอเคกดรับไป นี่ครับผมมาแล้วครับโอ้โห หวานเจี๊ยบ ลูฟี่เทพนิกะนะผมของเกมนี้จะอยู่สาย warrior หรือว่าสายนักรบนะครับทุกคนโจมตีกายภาพนะตัวนี้ ความสามารถโคตรโหดนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็พวก skill ไม่ต้องพูดถึงครับผมเป็นสายสี ม่วงเนาะหรือว่าเป็นธาตุมืดนะครับทุกคนที่ หายากมากนะผมที่อยู่ในเกมนะ นี่ครับ ผมใส่อุปกรณ์อัพเลเวล100นะครับถ้าเราจะอัพมากกว่านี้ครับต้องหาตัวซ้ำมาเนาะเพื่อทำการขึ้น6ดาวนะถือว่าหายากนะครับผม แล้วก็มี skin ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปจัดทีม เล่นผ่านด่านเนาะแล้วก็พวก skill เนาะ ไม่ใช่ skill skin นะครับผมที่ผมเลือกเป็นของโหนดขาวนะนี่เลยนะครับผม skin ของเกมนี้มันจะบวกค่า stat ต่างๆด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับ บวก critical 3% เนาะแล้วก็ เพิ่มความเสียหาย 1% แล้วก็พลังชีวิต 1% นะครับผมบวกเนาะโหอย่างเท่ครับผมมีลายด้วยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาจัดทีมครับผมลองเล่นลูฟี่เทพนิกะนะครับพร้อมกันรับรางวัลก่อนโอเคมาครับผม นี่ผมมาไว้ยืนหน้าเลยนะ ผมเอามีฮอกออกเลยนะครับลูฟี่ยืนแทนนะ ประมาณนี้โอเคมาครับผมมาดูครับ บอกเลยผมเกมนี้สายฟรีครับผมอยู่ได้สบายๆนะครับเกมนี้ แนะนำครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สายฟรีนะที่จะเล่นเกมนี้นะครับผม เลือกเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วเราก็กรอกโค้ดเนาะตามผมบอกนะครับทุกคนเราก็จะได้รับ กล่องเลือกลูฟี่กับโซโลนะครับผมโซโลก็จะเป็นร่างอซูล่านะ แล้วก็จะเป็นพวก skin ต่างๆนะครับทุกคน ถือว่าแจกเยอะนะผมของค่าย X7 Game นะแนะนำเลยครับผมถ้าใครจะเล่นนะของ store ไทยครับผมเกมนี้ปิดไปนานแล้วนะผม มองไม่เห็นเลยนะมีแต่เอฟเฟกต์สายฟ้านะทุกคน นี่ ultimate ครับผมถ้าไม่ตายครับมาแล้ว นี่โอ้โหหมดตีครับตามด้วยบิ๊กมัมนี่ แฮนค็อกเรียบร้อยครับผมนะ ไม่ต้องพูดถึงครับผมพวกดาบง damage เนาะโคตรแรงนะทุกคนลูฟี่เทมิกะมาดูสมุดภาพนะ นี่ ตามจริงธาตุมืดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5ตัวนะทุกคนก็จะมีโซโลเนาะร่างอซูร่า ลูฟี่เทพนิกะ แล้วก็นามินะครับผมร่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันว่า เรียกว่าร่างอะไรนะ แล้วก็ซันจินะครับผมแล้วก็แฮนค็อกนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะธาตุมืดนะ เราได้ลูฟี่มาแล้วนะครับผมแต่ต้องหาตัวซ้ำมานะถ้าใครจะปั้นนะทุกคนขึ้น6ดาวก็ โคตรเก่งบอกเลยไม่ต้องขึ้น6ดาวนะผม5ดาวก็เก่งอยู่แล้วนะตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับผมถ้าใครจะเล่นนะก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Fruit of the New World ของทางค่าย X7 Game นะครับผมตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ